ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
คลิปนี้ผมได้เสียงกลางมาครับพี่น้องเป็นกลาง 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ชุดแขวนนะครับด้านหลังจะเป็น ชุดแขวนโรงงานนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ส่วนมือจับก็ เนี่ยครับ มาดูเหล็กมาดูพลาสติกอะ ทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนมาให้นะครับ ชุดแขวนตรงนี้จะแขวนแบบนี้นะพี่น้องนี่จะมีสลักเสียบให้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ ชุดแขวนโรงงานนะครับบาร์เขาจะเป็นแบบนี้ นะนี่บาร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีมาทั้งหมด8ใบนะครับโอ้มองจังกลม แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แบบเต็มก็จะเป็นแบบนี้ ปากแหลมจะใส่เป็น point source 8x8 ด้วยพี่น้องนะครับส่วน เสียงกลางก็จะเป็น12นิ้วนะครับ มีลูกยางให้แบบนี้มี ชุดลูกปืนติดมาแบบนี้นะครับด้านหลังประมาณนี้ อันนี้ได้ใบละ 1,700 บาทนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด8ใบนะครับ4ใบขึ้นได้เฟรมเด้อ นะครับผม4ใบขึ้นได้เฟรมนะครับก็ สภาพตามนี้เลยครับพี่น้องยังสวยอยู่นะนี่ครับมาดูเอามาเลือกเอาครับผม ได้มาทั้งหมด8ใบ 1,700 บาทต่อใบเด้อพี่น้องเด้อมาเลือกเอาครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเฟรมก็มีตัว U แขวนรอกพร้อมครับผมนี่นะฮะเฟรมเขามีอยู่2อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเล็กตัวนี้อีกถ้าใครเอา2ใบจะได้ตัวนี้ไป นะครับ มาเลือกเอามาชมมาดูเอาอยู่ที่บุรีรัมย์เด้อใครสนใจนะครับได้ใบละ 1,700 บาท12 นิ้ว 1x1 สวยๆเลยครับผมเบอร์โทรเด้อพี่น้องโทรมาเลยครับผมใครที่จะเอา